สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกับคลิปการอนุบาลนะคะ ไม้เนื้อเยื่อนะคะ เราจะมีเกมนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แจกนะคะ คลิปที่เราอนุบาลไม้เนื้อเยื่อนะคะ ตั้งแต่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ให้ทายว่าสาลืมใส่น้ำยาตัวไหนลงไปในการอนุบาลไม้เนื้อเยื่อ นะคะ ใครตอบถูกนะคะ เราก็จะตอบกันมาเยอะๆนะคะ เราจะสุ่มแล้วก็เราก็จะแจกต้น อะโลคาเซีย Black Velvet นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วกับ พี ทู จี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  สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี ทู จี ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเรานะทำการหายไปศึกษาไม้ด่างมา ก็เลยแบบเออ ไม่ได้ทำคลิปสักทีนะคะ จนแบบวันนี้ต้องเออ มันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์จริงๆนะคะ ก็เลยเอามาทำ ก็คือการอนุบาลไม้เนื้อเยื่อนั่นเอง เพราะตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มมาเล่นไม้ด่างกันแล้ว แต่ถ้าเราซื้อแบบไปซื้อเป็นต้นที่โตแล้วมันก็จะมีราคาสูงมากเลยถูกไหมคะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะซื้อไม้เนื้อเยื่อมาเลี้ยงนะคะ หลังจากที่เราสั่งซื้อไม้เนื้อเยื่อมาแล้วนะคะ ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ แต่ว่าร้านนี้ค่ะที่สาสั่งมานะคะ ก็คือร้านจากพี่เชนนั่นเองนะคะ ก็เป็นเพจนะคะเชนการ์เดนเนอร์หรือว่าเชนอินดี้ก็ได้ใช่ไหมคะอืมเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะว่าแบบ เพจอะไรจะได้ไปติดตามกันได้นะคะ คือเพจนี้นะคะก็คือพี่เชนนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ติดตามใส่ใจลูกค้ามาก สามารถแบบตอบคำถามได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตอบไวด้วย คือคือเรามีติดปัญหาอะไรเราสามารถแบบติดต่อพี่เชนได้โดยตรงเลย คือโทรหาได้เลยติดต่อได้ตลอด แล้วก็พี่เชนค่อนข้างที่จะเป็นคนมีความรับผิดชอบ เออหาของที่มีคุณภาพทำของที่มีคุณภาพออกมาขาย เพราะฉะนั้นเราก็คือแบบไว้ใจได้เลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะคะ อันนี้เป็นเจ้าต้น philodendron นะคะ Pink Princess นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นใบแบบด่างสีชมพูสวยๆเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะมา ทราบถึงการอนุบาลไม้เนื้อเยื่อนะคะ เราจะต้อง มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง ภาชนะที่เราจะใช้อนุบาลนะคะ ก็คือใช้อบนั่นแหละ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ สั่งซื้อได้ตาม Shopee เลยนี่สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะคะ ก็คือขนาดเล็กสุดเลยก็ไม่ได้แพงมาก ซื้อมาเป็นแถวเลยนะคะ แล้วก็ เอาตัวที่มีฝาแบบไม่มีรูนะ เพราะเราต้องปิดสนิทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เบตาดีนนะคะ เราจะใช้ในการฆ่าเชื้อ ก็คือหาอะไรที่มันง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยาก ก็คือเบตาดีนเราจะใช้ในการฆ่าเชื้อ แล้วก็ตัวป้องกันเชื้อรา ก็คือมีหลายชนิดมากเลย เราจะเลือกแบบไหนก็ได้ แต่ว่าพอดีที่ร้านมีอันนี้ก็คือเป็นชีวภาพ ก็เลยเอานี้มาใช้นะคะ แล้วก็ตัวดินนะคะที่จะใส่เพื่อที่จะเพาะน้องเขาเนี่ยแล้วก็ให้อาหารทางรากกับน้องเขานะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดอะไรนะคะ บางคนก็จะใช้สเปกนัมมอสใช่ไหมคะ แต่ว่าสาจะไม่ใช้นะคะสาจะใช้ดินพีทมอสนะคะ ก็คือนี่เลยแทมๆคือมีหลายยี่ห้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้ก็ได้ แต่ว่านี้มันก็มีขายอยู่ที่ร้านนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้อ่ะ แล้วก็เพราะว่าสาเหตุที่เราใช้ดินพีทมอสเนี่ย เพราะว่าเราจะผสมดินแล้วก็ ซอยพลัสนะคะ แล้วก็ตัว จุลินทรีย์หมักเออลงไปด้วย นะคะ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์แล้วก็อาหารของจุลินทรีย์ทำงานด้วยกัน จะได้มีประสิทธิภาพในการช่วยกันดูดสารอาหารขึ้นไปให้น้องเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะทำการแบ่งด้วยเป็นแบบ ห้าห้า เป็นแบบ อีกอันนึงเป็นพีทมอสธรรมดานะคะ อีกอันนึงเป็นพีทมอสที่ใส่ตัวจุลินทรีย์แล้วก็ตัวอาหารจุลินทรีย์ลงไปด้วยใช่ไหมเออจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ เราจะใส่ตัวเร่งรากด้วยนะคะ นี่เลย บี วัน เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเอาน้องออกมาจากขวดก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือเอาน้ำเนี่ยเทลงไป โอเคค่ะ อันนี้เราจะใช้น้ำกรองนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำประปา เพราะว่ามันมีเชื้อโรคค่ะ <laughs> โอ้มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เพราะว่าขวดนี้ก็ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ซื้อได้ที่พี่เชน จริงๆอ่ะขาย หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าพี่เชนอ่ะมี flash sale ก็คือลดเหลือ หนึ่งพันสามร้อย บาท เราก็ใช้น้ำเนี่ยเทลงไปเพื่อที่จะล้างวุ้นของเขานะคะ นี่ค่ะ ก็แสะๆเบาๆมากๆเลยนะ อย่ารุนแรง ต้องแบบทำเบาๆมากนะคะ วุ้นเขาก็จะค่อยๆละลาย แบบนี้ นะคะ วุ้นเขาจะเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ทำการ เตรียม เตรียมน้ำเปล่าก่อน น้ำเปล่าเราจะใช้ล้าง ล้างพวกวุ้นให้ออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็จับน้องขึ้นมาใส่ในน้ำ ค่อยๆแบบว่าเบาๆมาก คือหน้าที่เราทำยังไงก็ได้ให้วุ้นออกไปให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าวุ้นมันออกไม่หมดอ่ะ มันจะเป็นอาหารของเชื้อราตัวเนี้ย นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำการล้างน้ำนะคะ ของน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการฆ่าเชื้อค่ะ เราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ เบตาดีนนะคะ ทั่วๆไปนั่นแหละ ก็เออประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้กำลังดีเลย โอเคค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรอแช่เบตาดีนเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ เราก็จะมาผสมน้ำยากันเชื้อรานะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยนี่เลยนะคะ ก็กันเชื้อราโรคที่เจอบ่อยในต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ อัตราส่วนนะคะก็คือ ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะคะ ต่อน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อ่า ก็จะได้น้ำนะคะที่ใช้กันเชื้อรานะคะ แล้วก็เราจะผสมวิตามินลงไปด้วยนะคะ วิตามินก็คือตัวนี้นะคะ ก็คืออาหารของเขาแหละปุ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ สี่สิบแปด สิบแปด ลงไปด้วย ไม่กล้าใส่ไนโตรเจนเยอะ เพราะว่ากลัว กลัวมันเขียว <laughs> เกี่ยวไหม เขาบอกว่าเออถ้าใส่ไนโตรเจนเยอะมันจะช่วยแบบจากด่างจะกลายเป็นเขียวซะมากกว่าหรือเปล่า อันนี้มันเป็นความเชื่อนะ อืม เนี่ย อันนี้ก็ Nutri Plant เอ็น พี เค นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีแบบ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ เขาโฆษณามาว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ลงไปด้วย ก็คือ NutriPlant เอ จี นั่นเอง ก็จะเป็นธาตุรองอะ่ะ เมื่อกี้มันธาตุเสริมใช่ไหม เอ้ย เมื่อกี้มันธาตุหลัก ก็คือแบบเหมือนอาหารหลักเราโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต อันนี้เปรียบเสมือนวิตามินและเกลือแร่หรือเปล่า นี่ก็เนี่ยมีแมกนีสอะไรวะ เหล็ก อ้าวมองไม่เห็น เหล็กสังกะสี แมงกานีส ทองแดง อะไรนั่นแหละ โมลิบดีนัม และอื่นๆ โบรอน อืม ธาตุ ธาตุ ธาตุรอง ธาตุรอง นั่นเอง นะคะ เราก็จะใส่ลงไปด้วย เพื่อแบบบำรุงเต็มที่เลย support ประเด็นคือจะตายหรือว่าจะรอดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอผสมก่อนนะเออ ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากน้ำเปล่าก็กลายเป็นน้ำเน่า <laughs> ไม่ใช่ ก็มีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็เป็นยาป้องกันเชื้อรา สองก็เป็นธาตุหลักนะ แล้วก็สามก็เป็นธาตุรอง คือใส่ลงไปจะแช่ลงไปนี่แหละนะคะ เราก็เอานี่เลยตัวที่แช่ นี่ค่ะ ตัวที่แช่เบตาดีนมา เราก็เดี๋ยวล้างน้ำก่อน แล้วค่อยไปแช่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ทำการล้างน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปในน้ำวิตามินและน้ำป้องกันเชื้อราที่เราเตรียมไว้ก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ ขณะที่เรากำลังแช่นะคะ น้ำวิตามินอยู่นะคะ เราก็จะมาเตรียมดินนะคะ ก็คือห้า ห้าต้นแรกนะคะ เราจะใช้พีทมอสกับเวอร์มิคูไลท์นะคะ ก็คือผสมกันนะคะ ก็ระหว่างการเตรียมดินเราก็ต้องใส่น้ำเข้าไปให้เขาด้วยนะคะ ใส่น้ำไปแล้วก็แบบว่าคนให้เข้ากันนะคะ โอเคนะคะ คนแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะคะ จะเป็น peat moss นะคะ ผสมกับ vermiculite นะคะ อย่างที่บอก vermiculite เขาจะช่วยปรับสมดุลพวกความชื้นแล้วก็อากาศได้ด้วยนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมอีกห้าชุดนะคะ โดยที่เราจะใส่จุลินทรีย์หมักลงไปด้วย แล้วก็ซอยพัดนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็น อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม หมักแล้วเรียบร้อยสูตรผลไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นซอยพัด ตัวนี้ Nutriplant ซอยพัดนะคะ ตัวนี้เขาเป็น เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นปุ๋ยเคมีสำหรับใช้ทางดินนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ โอเคค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ peat moss เอ่อ vermiculite นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำที่เราใส่ อี เอ็ม ลงไปแล้ว อี เอ็ม หมักนะคะ แล้วก็ซอยพัดลงไปแล้วนะคะ ในนี้เราก็จะผสมลงไปในดินนี้นะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์นะคะ ได้ทำกิจกรรมในดินนี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผสมให้เข้ากันนะคะ โอเคนะคะ เราก็ได้ดินสองชนิด เอ้ย ไม่ใช่ ดินสอง condition มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เราก็จะทำการนะคะ เอาไม้เนื้อเยื่อเนี่ยนะ ลงใบอนุบาลในนี้นะคะ ก็เราก็เจาะรู เอ้ย ไม่ใช่เจาะรู ทำรู ทำรูแหวกแหวกไว้ให้เขา อ่า เนี่ยทำรูแหวกแหวกอย่างงี้ เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยลงไปข้างในนี้นะคะ เราก็หยิบมาเลย เมื่อกี้นี้ที่เรา เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราทำการอนุบาล เอ้ย ไม่ใช่ ที่เราทำการแช่น้ำวิตามินไว้นะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีราก ก็เห็นไหม นี่แบบนี้นะคะ ก็เอารากน้องใส่เข้าไปเดี๋ยวเราก็จะทำให้ครบทั้งสิบอันเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ทำการนำต้นไม้นะคะ ไม้เนื้อเยื่อลงไปอนุบาลในวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสิบต้น ก็คละคละกันไปนะคะ สอง condition ใหญ่เล็กก็คละกันไปสุ่ม โอเคนะคะ เราก็ทำการอนุบาลไม้เนื้อเยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปิดฝานะคะ ก็คือนำฝานี้นะคะ เข้ามาเลยแล้วก็ปิดไว้ก็คือการเอาน้องมาอบนั่นแหละนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งเดือนเลย ก็คือไม่ต้องทำอะไรกับน้องเลย ก็คือทิ้งไว้หนึ่งเดือน ถามว่าวางในสภาวะแบบไหนนะคะ ก็คือวางในร่มนะคะ แต่ว่าต้องมีแสงแบบส่องถึงแต่ไม่ได้แสง แต่ว่ามีแสงส่องถึง แต่ว่าไม่โดนแสงโดยตรงนะคะ อ่า นี่เลย ปิดไว้ น้องก็จะอยู่เหมือนคัพเค้กแบบนี้เลย น่ารักไหมเอ่ย นี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น condition ที่ใส่จุลินทรีย์กับ กับอาหารจุลินทรีย์ลงไปนะคะ เขาก็จะแบบนี่เลยก็ขยายตัวกันอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันดึงอาหารเข้าไปให้น้องเจริญเติบโต เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะตายหรือว่าจะโต อ่ะ แล้วก็อันนี้ condition นี้นะคะก็คือก็คือเป็นดิน peat moss กับ vermiculite ก็ธรรมดาไม่ได้ใส่อะไร แต่ว่าเมื่อกี้เราลดน้ำที่เราแช่วิตามินลงไปด้วยนะน้ำวิตามินอ่ะก็คือลดไปทุกอันเลยนะคะเพื่อที่เขาจะได้มีอาหารเนี่ยเอาไว้ใช้ตลอดหนึ่งเดือนที่เขาอยู่ในนี้เลย นะคะ อืม โอเคค่ะ เราก็ทำการนะคะ อนุบาลไม้เนื้อเยื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ พี ทู จี ค่ะก็ต้องลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรหรือว่าอยากให้ อธิบายยาอะไรใช้ยังไงอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าทักมาใน inbox ก็ได้วันนี้ พี ทู จี ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พี ทู จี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  บ๊ายบาย